สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกับสงวนศักดิ์ Channel ครับ ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาชมเหรียญ เสมา6รอบครับ ปี 2487 ครับหลวงพ่อจงครับวัดหน้าต่างนอก อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ รับชมไปพร้อมกันนะครับ ตัวหนังสือก็ คมชัดประมาณนี้เลยนะครับ ในตาของท่านจะเป็นเม็ดเลยนะครับ เหรียญของผมเหรียญนี้ก็ตอนไปเลี่ยมครับก็ โดนตัดหูไปครับ หูเหรียญครับ เหรียญนี้สภาพก็ผ่านการใช้งานมาครับมี รอยชำรุดด้วยครับ ด้านซ้ายขององค์หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อจงครับ รอยหน้าผากก็จะตรงหน้าผากครับก็จะมีรอยย่นรอยอะไรอย่างนี้ด้วยครับ เหรียญนี้ลุงผม ได้มานะครับ น่าจะทันหลวงพ่อปลุกเสกครับ 2487มาดูด้านหลังกันนะครับพี่เพื่อนๆครับ หูเหรียญโดนตัดไปนะครับ ราคาก็อาจจะ ไม่ดีแน่เลยครับ ใบหน้าหลวงพ่อจะประมาณนี้นะครับดูด้านหลังกันนะครับพี่เพื่อนๆครับ เป็นเหรียญเสมาครับหลังสิง เนื้ออัปปาก้าครับ ด้านหลังก็จะสึกรอยมีรอยสึกตามการใช้งานนะครับด้านซ้ายของหลวงพ่อที่ผมบอกครับมันจะเป็นรอยร้าว มาถึงองค์สิงห์เลยครับ อันนี้ก็เก่าๆเดิมๆเลยครับ แต่มันก็จะมีสึก การ สภาพก็จะ ผ่านการใช้งานมาครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับพี่เพื่อนๆครับ ขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายด้านข้างให้ชมนะครับ ด้วย มันเลี่ยมพลาสติกมากนะครับพี่ เพื่อนๆครับ อันนี้ก็อยากเอามาให้ชมรับชมกันครับว่าหลวงพ่อจงครับ เมืองอยุธยาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เนื้ออัลปาก้าหลังสิงห์ครับ 2487ครับ ความสวยความคมชัดก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะครับ วันหลังผมจะเอาอะไรมาให้ชมอีก เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ